สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I Love Japanese
I love Japanese วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำว่า
するโลเหรอคะ
ล่อ <laughs> กลายเป็นโล่ไปแล้วนะคะ
โล
ค่ะล่อนะคะ
ค่ะ โล
ล่อหรืออ่อยนะคะบางทีนะคะ
ค่ะ
คือหลายๆคนเนี่ยพอดูตัวคันจิคำว่าซึรุ
อืม
แล้วจะบอกว่าอ้าวไม่ได้แปลว่าตกปลาเหรอ
อืม
ใช่ไหมตกปลา
ตกปลาใช่
ใช่
อืม
คือมันมีสองความหมายเนาะ
นะคะ
ความหมายแรกคือตกปลา
ค่ะ
ก็ได้ fishing เนาะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าอีกความหมายหนึ่งก็คือล่อนะคะ
อืม นะคะ
วันนี้เราจะมาดูความหมายที่สองคือล่อเพราะว่าตกปลาเนี่ยได้ยินกันบ่อยละคงจะไม่ยากอะไร
ค่ะ
นะคำว่าล่อขอตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ私はアイスクリームにつられて彼を手伝った。
ฉันถูกล่อด้วยไอศครีม
ค่ะ
ก็เลย ช่วยเขา
ต้องช่วยเขาค่ะ
ใช่ ค่ะวิธีใช้ประโยคง่ายๆนะคะในกรณีที่เราบอกว่าเราถูกล่อ เราจะพูดว่า นาม บวกคำว่านี้ บวกคำว่าซึราเรรุ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถูกล่อด้วยอะไรเนาะ
ค่ะ
เช่นถ้าหมายแต่ว่าถูกล่อด้วยขนม
ใช่ค่ะ
พูดว่า
お菓子につられる。お菓子につられる。
ถูกล่อด้วยเค้ก
ケーキにつられる。ケーキにつられる。
ถูกล่อด้วยผู้ชายเอาไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม เซนเซอร์นะคะ
อย่านะอย่านะคะ
ค่ะ
เด็กดีไม่ทำแบบนี้นะคะ
ก็ เด็กดีไม่ทำอย่างนี้นะคะไม่กินนาชิ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นะคะก็คือง่ายๆก็คือคำนามนี้แล้วก็ซึราเรรุนะคะ
นะคะ
ถ้าเราจะบอกว่าเราล่อคนอื่นเขาอะ
ค่ะ私は彼を料理で釣った。私は彼を料理で釣った。
เรียวดีเดะพี่แปลว่าอาหารนะคะ
うん。
ฉันล่อเขาด้วยอาหารนะคะ ถ้าเราจะบอกว่า ฉันล่อเขาด้วย เงิน
あ私は彼をお金で釣った。私は彼をお金で釣った。
ค่ะฉันล่อเขาด้วย หนังสือ
私は本で彼女を釣った。私は本で彼女を釣った。うん。
นะคะก็คือวัตชิวะก็คือฉันใช่ไหมคะเราจะเปลี่ยนนิดนึงนะคะก็คือล่อด้วยอะไรไม่ใช่ถูกล่อนะคะล่อด้วยก็จะใช้เดะแทนนะคะ
ค่ะ
ล่อด้วยหนังสือถ้าเกิดดูจากประโยคง่ายๆเช่นถ้าเราจะบอกว่าฉันล่อเขาไม่ได้ถูกล่อนะคะเราล่อเขานะคะล่อเขาด้วยเงินเราจะพูดว่า
私は彼を金で釣った。私は彼を金で釣った。
ค่ะถ้าเราบอกว่าล่อด้วยขนม
お菓子で釣った。お菓子で釣った。
ล่อด้วยซีดี
CD で釣った。CD で釣った。
ล่อด้วยการ์ตูน
漫画で釣った。漫画で釣った。
นะคะเป็นต้นนะคะถ้าดูง่ายๆถ้าเราถูกล่อด้วยอะไรเราจะใช้นิซึราเรรุถ้าเราล่อเขาเองก็จะเป็นเดะซึรุ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ สองอย่างนี้นะคะนิกับเดะนะคะนิเป็นถูกกระทำเดะคือเราทำเขาเราล่อเขานะคะด้วยอะไรนะคะค่ะวันนี้เราก็เรียนคำว่า
ค่ะ อืม釣る
<laughs> ทำไมคิดนาน
<laughs>
<laughs> ค่ะซึรุนะคะ
นะคะ
ก็ใช้จะว่าใช้บ่อยก็ใช้บ่อยเนาะ
ค่ะอืม
ก็อย่าลืมจำนะคะคำว่าซึรุนอกจากแปลว่าตกปลาได้แล้วยังแปลว่าล่อได้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะอืม
ค่ะล่อด้วยอะไรนะคะแล้วก็ล่อเด็กด้วยขนมอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นต้นนะคะ
เวลาโค้ลองใครนะต้องลงใจดูนะคะ
<laughs> ค่ะก็เวลาของเราก็หมดแล้วอย่าลืมพบกันใหม่ครั้งหน้าแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการเราอีกเนาะ
<laughs> ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
なんで？今のなし。